สนับสนุนโดย YLG Group โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า และ ศูนย์ สอง หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง ศูนย์
คุยคุยกันนะคะกับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion International ค่ะ
คุณพวรรณสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโสภาและคุณทีน่าค่ะ
ค่ะเมื่อคืนนี้เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนนะคะที่นักลงทุนทองคำนั้นอาจจะต้องเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะมีแรงเทขายออกมามากพอสมควรเลยหลังจากที่ได้รับทราบข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของ คิว อี กันไปแสดงว่าประเด็นนี้ยังคงกดดันเรื่องของราคาทองคำอยู่มากพอสมควรเลยใช่ไหมคะ
ค่ะประเด็นนี้ทำให้นักลงทุนขาดความมั่นใจและข่าวมันเริ่มทยอยออกมาตั้งแต่ประมาณสักสองทุ่มกว่าๆสามทุ่มสังเกตได้ว่าเอ่อทองคำเริ่มทยอยย่อลงมาตั้งแต่สองทุ่มกว่าลงมาเรื่อยๆประกอบกับมีข่าวทางไซปรัสออกมาว่าเอ่อจะเอาทองที่ตัวเองสะสมไว้ประมาณสิบกว่าตันเนี่ยออกมาขายก็ประเมินว่าจะประมาณสิบตันอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งทำให้นักลงทุนขาดความมั่นใจจึงทยอยขายทองคำลงมาโดยปกติแล้วเนี่ยล่าสุดที่เอ่อ Central Bank มีการเอาออกมาขายเนี่ยก็คือปี สองพันเก้า ซึ่งนับจากนั้นมาถึงตอนนี้ก็ค่อนข้างหลายปีอยู่ถ้าจะมีการขายสำหรับปีนี้ก็ถือว่าจะเป็นเป็นครั้งแรกในรอบ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาที่ Central Bank ซึ่งเป็นเน็ตซื้อมาตั้งแต่ปี สองพันเก้า จนถึงปัจจุบันอาจจะมีการขายออกมาเป็นเป็นครั้งแรกค่ะ
แต่ว่าการที่ไซปรัสบอกจะออกมาขายมันน่าจะมีนัยยะแค่เฉพาะไซปรัสหรือเปล่าคะเพราะว่าเขาเป็นประเทศที่กำลังมีปัญหาอยู่ตอนนี้แต่ว่าไม่น่าจะถูกตีความกันว่าธนาคารกลางทั่วโลกเขาจะมีการขายทองคำออกมามากขนาดนี้
คือประเทศที่มีปัญหาเรื่องทางด้านการเงินเนี่ยมันจะมีอยู่หลายประเทศไม่ว่าจะเป็นสเปนอิตาลีหรือเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยทางทางเอ่อนักลงทุนทั่วไปก็หวั่นว่าเอ่อถ้าไซปรัสมีการออกมาขายเป็นประเทศแรกประเทศถัดๆไปที่มีปัญหาทางด้านการเงินก็อาจจะมีการทยอยเอ่อทยอยขายทองออกมาประกอบกับข่าวไอ้ที่จะมีการลดการใช้ คิว อี อันนี้เป็นสองตัวที่มาพร้อมๆกันแล้วก็กดดันทองคำให้ย่อลงมาคืนนี้ข่าวใหญ่ซึ่งจะมีการเอ่อคอเลขของผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานซึ่งถึงแม้มีการประเมินออกมาก็ประเมินว่าน่าจะมีผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยน้อยกว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้ามีการรับน้อยลงมาจริงๆตัวนี้ก็อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งจะกดดันให้ทองคำน่าจะมีโอกาสที่จะย่อลงมาอีกอะค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าสำหรับธนาคารกลางเองเนี่ยอาจจะยังเป็นแค่ข่าวลือกระแสข่าวนะคะแต่ว่า เอส พี ดี อาร์ Gold Trust เองเนี่ยอันนี้ขายออกมาจริงๆเลยนะคะซึ่งตรงนี้ก็สร้าง
อันนี้เรื่องใหญ่ค่ะ
แรงกดดันให้กับนักลงทุนพอสมควรนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะเมื่อวานวันเดียวเนี่ย เอส พี ดี อาร์ มีการเทขายทองคำออกมา สิบหกจุดแปดสี่ ตันซึ่งถือว่าเป็นวอลลุ่มซึ่งค่อนข้างใหญ่ในระยะอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
อืม
การที่มีข่าวที่จะมีนัยยะในเชิงลบต่อทิศทางของราคาทองคำตอนนี้เนี่ยคุณพวรรณมองว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะไปทำนิวโลใหม่รอบที่แล้วทำไว้ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อยห้าสิบสามจุดห้าหก รอบนี้ลงมาใกล้ๆเฉียดๆนั้นแนวรับนั้นจะรับอยู่ไหมคะ
คือเราประเมินว่าทองคำถ้าจะมีการ test จริงๆวันนี้เนี่ยน่าจะน่าจะเป็น test แรกที่ ห้าสิบหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม test ถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็น low เมื่อสองอาทิตย์ก่อน สองตัวนี้ถ้าไม่ผ่านก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไป test ใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเบรกตรงนี้ลงไปก็เชื่อว่าโอกาสที่จะเห็น หนึ่งพันห้าร้อย น่าจะมีใกล้ๆนี้ค่ะ
อืม
คือมีแต่ข่าวลบนะคะ ในขณะที่ข่าวบวกเนี่ยจะเป็นข่าวเดียวก็คือข่าวเรื่องของความไม่สงบที่คาบสมุทรเกาหลี ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าข่าวนี้
ซึ่งประเมินแล้วค่อนข้างยาก
อืม
ข่าวนี้คือวันนี้เงียบหายไปเลยนะคะ จากทิศทางของราคาทองคำ
ใช่ค่ะ เพราะหลายๆหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นจีน ซึ่งปกติจะเป็นระดับเป็นประเทศที่สนับสนุน ก็ยังไม่เห็นด้วยกับการทำอันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นอาจจะไม่ไม่ไม่มี step ต่อๆไป อาจจะมีน้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ยังไม่แทบจะไม่นอกจากข่าวนี้แล้วแทบจะไม่มีข่าวอื่นเลยที่จะสนับสนุนให้ทองคำปรับตัวขึ้นได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ช่วงนี้สำหรับนักลงทุนทองคำเนี่ยเริ่มที่จะหันมาให้น้ำหนักกับขาลงได้มากขึ้นแล้วหรือยังคะหรือว่าถ้าสำหรับคนที่ลงทุนใน Gold Futures อยู่เนี่ยเปิด position short ตรงนี้เนี่ยอันตรายไปไหมคะ
คือจริงๆประเมินอย่างนี้ ทองคำณปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่มกราจนถึงปัจจุบันก็ยังเป็น
ค่ะ
sideway down อยู่ แต่กรอบของ
อืม
sideway down เนี่ยกรอบแนวรับของของตอนนี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ เป็นรับท้ายถ้าเบรกถึงจะปรับกลยุทธ์ในการลงทุน หรือว่าแนวที่แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อยเก้าสิบห้า ถ้ายังไม่เบรกก็ยังไม่จับไม่เอ่อไม่จำเป็นต้องปรับกลยุทธ์ในการลงทุน เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้นักลงทุนเนี่ยปรับตัวในลักษณะที่ว่าทุกครั้งที่แตะแนวรับให้ซื้อแตะแนวต้านให้ขาย เพราะนักลงทุนบางบางท่านพอปรับขึ้นไปอยู่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบ ก็ไปซื้อ เพราะว่าจริงๆแล้วจุดนั้นเป็นจุดต้าน แล้วก็เวลาย่อลงมากลับมาขายเพื่อเป็นการ cut loss เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านักลงทุนพยายามดูว่าแต่ละ moment เนี่ยแนวรับอยู่ที่ระดับไหนแนวต้านอยู่ที่ระดับไหนแล้วก็ซื้อที่แนวรับขายที่แนวต้าน ถ้ามีการย่อลงไปอีกก็ดูว่ารับสุดท้ายสามารถ breakout ได้ไหม ถ้าไม่สามารถ breakout ทุกครั้งที่เป็นแนวรับใหญ่ก็จะมีการ rebound เพราะฉะนั้นเนี่ยคงจะต้องลุ้นให้จนถึงจุดที่มันสามารถ rebound ได้ค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะ stop loss หรือเปล่าอะค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทิศทางของราคาทองคำก่อนหน้านี้เราอาจจะมีการประเมินกันนะคะ ว่าสถานการณ์ความไม่สงบในคาบสมุทรเกาหลีนั้นน่าจะเป็นปัจจัยบวก ที่ทำให้ราคาทองคำนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ
จริงๆก็ขึ้นเหมือนกัน
ขึ้นมานิดนึง
ขึ้นมานิดนึง แต่ว่ามาเจอรายงานการประชุมของเฟด
<laughs> ค่ะสกัดดาวรุ่ง
เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา แล้วพอซุ้มเสียงมีมากขึ้น น้ำหนักก็เลยมากขึ้น
ค่ะ ประจวบกับ
ว่าอาจจะ คิว อี อาจจะจบก่อนไหม
อ่าใช่
จบสิ้นปีนี้แน่ไหม เพราะว่าถ้าเกิดตัวเลขการจ้างงานดีขึ้น
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือหนึ่งนัยยะที่คุณพวรรณ์ให้ บอกเราในวันนี้ก็คือไซปรัสบอกว่าเขาจะเริ่มมีการขายทองคำที่เขาเก็บสะสมไว้ออกมา
อืม ใช่ค่ะ
ก็เลยมีการตีความกันว่าประเทศที่กำลังมีปัญหาทางเศรษฐกิจอาจจะมีการนำทองคำที่เป็นทุนสำรอง
ออกมาขายบ้าง
ออกมาขายเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า
อืม
อันนั้นแหละจะเป็นประเด็นหนึ่งแล้วก็ เอส พี ดี อาร์ ก็ไม่ยั้งมือเลย
โอ้โห ขายอย่างต่อเนื่อง จริงๆ มีข่าวขายมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าทองคำจะดีดตัวขึ้นมาบ้าง เขาก็ยังคงเทขายอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญทาง Goldman Sachs ก็ออกมาปรับลดคาดการณ์ราคาทองคำอีกต่างหาก
มีแต่ปัจจัยลบทั้งนั้นเลยนะคะแต่ว่าแนวรับที่คุณหมอบอกว่าต้องดูว่าแนวรับที่จะอยู่จะรับได้ไหม
อืม ค่ะ
สั้นๆเนี่ยก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า แตะไปเมื่อวานนี้แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ อันนี้จะเป็นแนวรับสำคัญถ้าแนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ รับไม่อยู่อาจจะได้เจอกันแถวๆ หนึ่งพันห้าร้อ
โอ้โห
ย รออยู่ตรงนั้นก่อนก็ได้